เออ <laughs> มาโคตรเร็วเลย ไฟเลี้ยวใหม่ครับทุกคนอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ผมมาก ผมก็นึกว่าช่างโตยเพิ่งสั่งแล้วยังไม่มา มาเร็ว โอ้โห ก็คือที่ผมบ่นเมื่อก่อนนะครับมันอันนี้ไม่ใช่เมื่อก่อนแหละเมื่อไม่กี่วันเนี้ยที่ว่าไฟเลี้ยวมันหมองๆอะครับ แล้วผมก็เลยบอกช่างโตยว่าถ้าสั่งได้ก็สั่งให้ผมด้วยช่างโตยสั่งมาแล้วครับเบิกศูนย์
ธรรมดา
ใช่ไหมครับ
ธรรมดา
ศูนย์ธรรมดา
ศูนย์นั่นแหละเบิกศูนย์นั่นแหละแต่เป็นของ HM
อ๋ออันนี้เป็นของอะไรไม่รู้นะเราไป
ของรอง
HM ของรองอ๋อ เบิกศูนย์นะครับ
มันก็ดี HM เกรด HM นี่ เนาะ
ใกล้เคียงใช่ไหมครับ ใส่กิ๊ก เนี่ยครับไฟเลี้ยวตอนนี้ก็ใส่แล้วแล้วก็กระจกไอ้กระจกอะเขาเรียกว่าไฟหน้าก็ใส่แล้วนะครับทีนี้ก็เหลือแต่ล้างรถละ <laughs> เอาไปไม่ได้ล้างเลย <laughs> ล้างรถแล้วพรุ่งนี้เช้าก็ มาไล่
เปลี่ยนท่อ
เปลี่ยนท่อไล่ท่อ
ไล่รู้กี่เม็ดดีพวกนี้
อ๋อก็จะต้องถามเจ้าของแล้วทีนี้ <laughs> ชอบแบบไหนใช่ไหมครับ
ต้องลอง 800 ลอง400ลอง200
โอเคโอเค ครับผมครับ
200ไม่ต้องลองลองแค่400 800
ได้ครับ
นี่ตาโตแล้ว หน้าเหลือซ้ายล่างเหลือขวาไปหน้า เป็นเชิงกลิ้งเลย
ไฟเลี้ยวใส่แล้วตอนนี้ ชอบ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 ให้มันใหม่หมดหมด <laughs> อันนี้อกด้านล่างนะครับที่เราเจาะกันไป ก็ฝั่งนี้ที่เจาะกันนะครับเสร็จเรียบร้อยละ บางคนเขาถอดยันตัว บังล้อหน้าเลยนะช่างตัว
อะไร
ผมเห็นเขาอะ เวลาแข่งอะไอตัวเนี้ย
อ๋อไม่ไว้จะไว้ขี่ข้างใน
ใช่แต่อันนี้ผมว่าใส่จะดูดีกว่า
มันโดนรถแว้นนะ
อ๋อ ก็ต่อง่ายนะครับนะ ไม่มีอะไรนะไฟเลี้ยว
มีแค่ปลั๊กเสียบปลั๊กอย่างเดียว
ครับ ใส่กิ๊กครับผมไฟเลี้ยว ข้างหน้าข้างหลัง เบิกใหม่หมดละ สบายแล้วทีนี้ สรุปจะเป็นรถแว้นหรือเป็นรถบ้านก็ไม่รู้ <laughs> มีครบหมด
ไหนเนี่ยติดแต่ไฟเลี้ยวเวลาจะแซงอะไรก็ได้แบบ
บีบแต่ก็มีหมดเลยนะ
แต่ได้
ถ้าใส่กระจกอีกก็รถบ้านจริงๆนะ
ซื้อกับข้าวได้ด้วย
ซื้อกับข้าวได้ด้วยใส่ตะกร้าด้วย <laughs> จบเลยทีนี้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ค่อยมาอีกทีหนึ่ง ไล่ เกี่ยวกับท่อนะครับ
ช่วงนี้ไม่อย่าดังนะ
นะ
ถ้าไล่ช่วงนี้ดังอีก
ดังดังดัง
ที่เดียว นำเด็กๆหมอบเที่ยงคืนอีก
<laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น กลางคืนผมไม่ค่อยออก ไม่รู้ผมไม่ค่อยถูกโฉลกกับกลางคืนมากเท่าไหร่
น่ากลัวด้วยกลางคืน
อันตรายครับอันตรายจริงๆใช่
วันนั้นในกลางคืน กลับบ้านไม่ยอมกลับบ้านไปตี 5 โมงกลับ
มันใกล้แล้วไงช่างตัว <laughs> ฝืนนิดหน่อย
ใช่วันนั้นหลายครั้งกำลังตื่นเต้น
ใกล้ ใช่ครับอาทิตย์สุดท้ายอะโค้งสุดท้ายที่เราต้องฝึกกันแล้ว <laughs> ปั้มตัวไปนิดนึงเอารถไป3 คัน
แต่กิ้งอะไรเวฟหน้าบ้านนะวันนั้น
<laughs> จริง เวฟก็เวอร์ๆยังไม่รู้ช่วงนั้นนะ
แต่กิ้งแต่หน้าบ้านมันบิน
<laughs> ไอ้โนไอ้ชัยถ่าย <laughs> โอ้โหถ่ายไม่ทันวันนั้นเสียดายช็อตนั้นมาก <laughs> เวอร์เลยอะ
มันไม่ถ่ายมันนั่งมันดูไม่รู้
มึนอยู่มึนอยู่ตากล้องใหม่นะครับตากล้อง แต่ตอนนี้เริ่มเป็นงานละ <laughs> เริ่มเป็นงานก็ไปแล้วกรุงเทพนะครับตากล้องทิ้งผมแล้วนะครับ
ตอนนี้ไปงานแล้ว เดี๋ยวไปติดใจเด็กไม่ยอมมา
<laughs>
สีดำไปสวยอ่ะ
ใช่ เพื่อนผมไปสอบรามนะครับตากล้องนะครับลืมบอกน้องๆเลยนะครับ เขามีฉายาด้วยนะครับอยู่ที่ร้าน ชัยเชื่องช้า <laughs> โคตรเชื่องช้าเลย <laughs> นึกว่าสล็อต <laughs> โอ้ยช้ามาก
ช้างทั้งนั้นเลยนะ
<laughs> นี่ น็อตก็เป็นเลสเหมือนเดิมแล้วก็ผสมน็อตทองนิดหน่อยนะครับไม่เยอะไม่เยอะ เพราะว่าไม่ได้แต่งแนวสวยส่วนตัวชอบความแรงมากกว่าแต่ว่าอันนี้ก็เจาะไล่เบาเห็นเขาทำสวยก็อยากทำบ้างก็เลยขอช่างตัวให้ทำ ตอนนี้กี่โมงแล้วน่าจะใกล้ๆเที่ยงคืนแล้วเนี่ยนะครับ ใช่ไหม ประมาณกี่โมงแล้ว
5 นาที 10 นาทีเที่ยงคืน
อีก10 นาทีเที่ยงคืนโอ
ทำไมจะแปลงร่างเหรอ
้ย น้องๆมึงไม่กดไลค์ในกูกระทืบมึงจริงๆ
จะแปลงร่างเหรอพอเที่ยงคืนแปลงร่างเหรอ
เที่ยงคืนแปลงร่างด้วย เที่ยงคืนละ นี่เราบู๊กันมากเลยนะครับช่างตัว หรือว่าทุกทีช่างตัวนอนเที่ยงคืนอยู่แล้ว
ธรรมดา
ธรรมดาโอ้แต่ผมไม่ธรรมดาพรุ่งนี้มีดัน
ตี 2
พรุ่งนี้มีดัน
ได้เหมือนกันไหมเหรอครับเดี๋ยว
ไปที่ไหนอ่ะ
ที่เรียนมาตอนนี้ ไม่มีรถ
นี่
ผิดเล็กไปได้
ใส่แล้วใส่น็อตแล้วนี่ครับ เอออะไรมันติดเท้าผม อ๋อ
ชิ้นส่วนญี่ปุ่น
สิ้นส่วนญี่ปุ่น เละไปแล้ว
ทำไม่ดีเลย เอา
กองกันเพียบเลยฮะที่ช่างตัวเจาะ
ญี่ปุ่นทำมันไม่ดี
ญี่ปุ่นทำมาไม่ดีด้วยนะ <laughs> ก็เลยต้องตัดทิ้งใช่ไหม
แต่ถ้าญี่ปุ่นทำมาแบบนั้นก็ไม่เอากันอีก
อ๋อ ประเทศไทยเขาชอบแตกต่างครับเลยต้องมาทำเอง
ผมชอบไม่เหมือนใคร
ชอบไม่เหมือนใครด้วย Thailand Only คำนี้ยังใช้ได้อยู่ ข้างหน้าก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ น็อตทองผสมรองแหวนตัวหนึ่ง น้าแดงครับถ้าน้าแดงได้ดูอยู่นะครับจัดท่อสูตรไทเทเนียมให้ผมสักใบนึง <laughs> พอรู้สึกว่า รถทุกคันของผมเป็นน้าแดงแล้วนะครับแต่ถ้าน้าแดงใจดีอีกก็650ยังรออยู่นะครับไทเทเนียมทั้งใบนะครับ <laughs> เป็นของน้าแดงมันจะมีเขาจะสร้างได้ไหมนี่
ทำไม่ได้
แต่สร้างได้เลยใช่ไหมครับโอ้เฟี้ยวเฟี้ยว แต่ของน้าแดงจริงๆนะรถแต่ละคัน <laughs> ยังย้ำอยู่ยังย้ำอยู่ เพราะว่าช่างตัวบอกว่าน้าแดงเนี่ยวิ่งนะครับวิ่งจ๋าเลยแต่ก็วิ่งจริงอะมีผลมากนะครับท่อ เรื่องท่อมีผลมากๆเลย เหมือนตอนที่ผมใส่ท่อของประวานนะครับคันนั้นนะครับสีแดง ตอนนั้นใส่ท่อผ่าใบละ1,000 กว่าบาท แล้วก็ลองมาเปลี่ยนใส่เป็นท่อน้าแดงจูนนิดหน่อยเกียร์ตารางนิดหน่อยให้ช่างตัวทำนะครับ วิ่งขึ้นเยอะเลยท้ายเดินขึ้นเยอะมาก นะครับก็เกียร์2ตัดอยู่ที่120นะครับเกียร์3ประมาณ140 150นะครับ ก็ถือว่ายืดมากๆเลย ช่วยได้เยอะไม่อั้นด้วยนะครับ โอเค น่าจะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับพรุ่งนี้น่าจะต้องล้างรถตอนเช้านะครับแล้วก็ ไปดันตอนเที่ยงแล้วก็กลับมาพักบ่ายแล้วทุกรถแล้วก็ไปสนามนะครับเหนื่อยพรุ่งนี้ เต็มตีนแน่นอนผมอะ โอเคนะครับผม
ไล่แขกนะไล่แขกนะ
<laughs> ไล่แขก ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นเยอะเลยครับ จากเมื่อก่อนมันจะดูอ้วนๆหน่อยตอนนี้ก็เพียวลิคุ มากกว่าเดิม ช่างตัวดีไซน์แบบว่าอันนี้มาตัดอันนี้ดีมากเลย เฟี้ยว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 
ฟุบฟุบ
อุ้ยฟุกด้วย <laughs> ไม่มีฟุกแล้วแหละครับจังหวะนี้
เป๊ะเลย
เป๊ะมาก
หูยังอยู่ครบเลย
หูที่ยึดใช่ไหมครับ
หูยกตัวเนี้ย
อ๋อนี่ไงเห็นปะ ดีไซน์ ฟุกใช่ไหมครับ <laughs> ฟุกตรงไหนเนี่ย สายฟงสายไฟเก็บเรียบร้อยมากนะครับ ถ้ามีคลิปตอนที่ว่าแกะตอนรถเดิมๆมาตอนนี้ราคา 6,500 นี่ผมบอกเลยว่า <laughs> อุบาทที่สุด <laughs> คือเอามาเก็บเยอะมากอะ <laughs> กว่าจะมาเป็นน้องชมพูทุกวันนี้เหนื่อยเหนื่อยพอสมควรนะช่างอะเหนื่อยนะครับ
เดี๋ยวไม่มี เดี๋ยวไม่มีอะไรทำ
<laughs> ทาทรงทาสีดูดิ ต้องทำไว้หมดสนิมกินหมดเลยฮะทั้งคัน พรุ่งนี้จะล้างเอางามๆสักทีหนึ่ง
น้ำออกได้เวลาเช็คจะได้
นะครับ
เผื่อน้ำเข้าเลยได้รู้ได้เช็คให้เลย
อ๋อล้างมาเลยใช่ไหมครับโอเคครับผม อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับช่างโตย โอเคครับเดี๋ยวตอนเช้าเข้ามาอีกที
ไล่ไม่เกียร์
ไล่ท่อนะครับ
ไล่เข้าไล่เข้า
แล้วก็ไล่ระยะเนาะ โอเคครับช่างโตยครับขอบคุณมากครับผมสำหรับวันนี้ครับ เที่ยงคืนแล้วแหละผมว่า
โอเคแล้ว
นะครับเริ่มพูดเหนื่อยๆแล้ว
เป็นเป๊ะแล้ว
<laughs> เริ่มเอ๋ออันนี้เราก็ถอดไว้เลยใช่ไหมครับ โอเคโอเคโอเค ก็ ไล่เบา
ไม่น่าสั่งมาเลย
ไล่เบาไล่เบาไม่น่าสั่งมาเลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนั้น โอเคครับผมสวัสดีครับช่างโตยครับ
เดี๋ยว
อยู่กับน้องชมพูครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับผมเที่ยงคืนละ
นะไปคิดดูพรุ่งนี้เข้าสีอะไร
ก็ อ๋อได้ครับช่างโตยแล้วแต่ช่างโตยจัดเลยนะผมไม่ระบุแล้วกัน
ไม่แดงก็น้ำเงิน
ไม่แดงก็น้ำเงินโอเค ครับผมฝันดีครับทุกคนไปละจุกรู